ปักธงไป เออ เสือกก็มาดิครับ โอ้โห ก็มาดิครับ เติมเก่งเล่นไก่ว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะคุณผู้ชม ลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัย มีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆ ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ อ๋อ ยืนกันอย่างนี้เลย รักมิ้น love มิ้น ครับผม เฮ้ยหัวแมงสาบ ถอนมาดีกว่าไอ้เสื้อดำเขาเป็นแฟนกันไอ้เสื้อดำ นู่นแฟนเขาวิ่งไปนู่นแล้ว นั่นเขาวิ่งตามมาแล้ว <laughs> นี่แฟนเขาอยู่นี่ไอ้เสื้อดำ เออ แทรกกลางระหว่างเรา มันแทรกกลางระหว่างเราดีกว่า เออ เอาดิ เนี่ยผู้ชายมันขี้งอนที่ไหนผู้ชาย เชือด โอ้ ไก่ไก่เอาดิเชือดมาไก่ไก่กลับอ่ะเอาดิ เอาดิเอาดิเสือก <laughs> ปักธงไป เออ เสือกก็มาดิครับ โอ้โห ก็มาดิครับ ครับผม เมียกู ห่วงมากก็ไปดูโอก็ไปกดดูโอ เออ ห่วงมากก็ไปกดดูโอ ใช่ไหมทุกคน เอาว่ะเอาว่ะโอ้ตอนนี้มากันเพียบนะฮะตอนนี้ฮะ มาเอาอะไรต่อท่าเคไป เออเติมเก่งเล่นกากว่ะ เอาพี่วัด พอดีเงินเหลือ เออ เติมเก่งเล่นไก่ว่ะเอาว่ะ เอาว่ะคุณผู้ชม พอดี เศษเงินเอ้ยทุกคนไม่ต้องดราม่านะพี่จันปัดตรงนี้เฉยนะ พอดีเศษเงินว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโชว์บูย่าไปทีนึงก็มาดิครับ เดือดแล้วเดือดแล้วกูขอดูชื่อก่อน เลิฟมินใช่ไหมเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วให้ผม add ผู้หญิงไปก่อน add ผู้หญิงไปก่อน add ผู้หญิงไปก่อน คนนั้นทุกคนจำผู้ชายคนนั้นได้ปะทุกคนจำผู้ชายคนนั้นได้ปะที่มันมาตั้งแต่ตรงนู้นอะตรงนู้นอะ มันยังไม่ยอมแพ้ปะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ มาจีบผู้หญิงต่อจีบผู้หญิงต่อ ให้หัวใจผู้หญิงต่อ ให้หัวใจผู้หญิงต่อครับ นี่แน่ Nope. เอาวะเฮ้ยคนนั้นออกแล้วว่ะ เฮ้ยออกทีละคนแล้วว่ะหัวใจคนนี้ไปทีนึง ป่า หนึ่งหนึ่งเลยเอาน้องมาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เปลืองบัตรเล่นกับคนแบบนี้คนหัวร้อนง่ายเล่นไปก็เปลืองบัตรเดี๋ยวมันก็ดราม่าอีก เก็บบัตรไว้ test clan ดีกว่า ไปละเดี๋ยวผู้หญิงวิ่งตามแน่ผมบอกเลย เรียกเรียกเรียกมีฟันเรียกมีฟันเรียก ขอบคุณ เอา ไปแล้วมัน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 ไปแล้ว ขอบคุณ ที่ รับแอดนะ ขอบคุณที่รับแอดนะเอาว่าเอาว่า กูปัดให้ถึงที่สุดอะคู่เนี้ย ว่างๆมาเล่นด้วยกัน ว่างๆมาเล่นด้วยกันเอ้าฟอนต์ไม่ขึ้นแสดงว่ามีคนพิมพ์ หัวใจ นี่ นี่แน่ ยังไม่ได้รับเอา ขึ้นแล้วอะ ขึ้นแล้วอะ สมเพศผมจะบอกสมเพศอ้าวขึ้นแล้วอะ อุ๊ยเดี๋ยวกดผิดกดผิดกดผิด ไม่ใช่ ทำไม ของเราสีเขียว สีเขียวแล้ว ทำไมของเราสีเขียวแล้ว <laughs> ครอบครัวแตกแยก ไม่เชื่อเดี๋ยวส่งให้ดู ไม่เชื่อเดี๋ยวส่งให้ ไม่เชื่อเดี๋ยวส่งให้ เอาเฟซมาดิ <laughs> เอาว่ะส่งยังไงเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะผู้ชายวิ่งกลับมาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ในเฟซไงในเฟซไง ในเฟซไง <laughs> เอาว่ะ ไปไกลเขาบอก เราคุยกับนายปะ เราคุย เราคุยกับ นายปะ เราคุยกับนายปะ ก็ไม่นะ <laughs> ก็ไม่นะ เราให้ไม่ได้ ไม่เป็นไร หลังไม่ได้หลังไม่ได้เราเข้าใจ ไม่เป็นไรครับหลังไม่ได้ เรา เข้าใจ ไม่ต้องห่วงนี่เมียกู <laughs> วันนี้บอกเมียกู นะงับอ้าวนายคุยกับเราปะ นายคุยกับเราปะ <laughs> ทำแบบทำไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว แต่เราไม่ได้คุยกับ แต่เราไม่ได้คุยกับนาย เอ้าเราไม่ได้คุยกับดา เราไม่ได้คุยกับ นายนะ หันมาหาผู้หญิงต่อครับทุกคน แล้วก็หัวใจไปทีนึงป้าบ ไอ้หน้าหมี <laughs> อย่างชอบเลย ปักธงไป แถมบูย่าด้วยแรงก็เรียกว่า แอดไปต่อครับแอดไปต่อครับแอดไปต่อครับ แอดไปต่อครับผม ผัวเผลอแล้วเจอกัน ครับผม <laughs> ผัวเผลอแล้วเจอกัน เราไม่ถือ ก็เรียกหัวเราะผู้หญิงชอบผู้หญิงอะไม่คิดอะไรอยู่แล้ว เราไม่ถือครับ เสียงนกเสียงกาเสียงนกเสียงกา เอานะน้องหมีก็มา <laughs> แตกแยกแตกแยก แตกแยกโอ้โหกองเชียร์กูก็เยอะแล้วเกินไอ้ผู้เนี่ย เฮ้ยผมรู้ละผมรู้ละ
อ้าว
ไง <laughs> ตามชื่อเลย เสียงนะคอมเสียงนะคอม ไปครับคุณผู้ชม เราไปแล้วนะเธอ เราไปแล้วนะเธอ พี่เชียร์บอลทีมอะไรเชียร์เชลซีฮะ ไว้ เล่นด้วยกัน ใหม่ โอ้โหผู้หญิงไอ้ผู้ชายหนีละ แฟนเธอโกรธเปล่าแฟนเธอโกรธหรือเปล่า แฟนเธอโกรธเปล่า เล่นยังไงแฟนเธอโกรธเปล่าก็ add สิเธอก็รับเราสิ เธอก็รับเราก่อน เล่น แรง <laughs> โกรธเล่นแรงไง เล่นแรงไงทีสี่ก็ได้ ก้างของคอเราไปแล้วเธอง่ายแล้วตอนเนี้ย จริง แอดไปก็ได้ไม่เสียหาย <laughs> เราเนี่ยไปแล้วนะโอเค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  จ้า แต่แล้วกูให้แต่แล้วกูได้หัวใจอ่ะเอาดิ อย่าแล้วกูได้หัวใจอ่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เรียบร้อยอย่าแล้วกูได้หัวใจอ่ะเอาดิกูพอใจแล้วเนี่ย
5 minutes later.
เฮ้ย ผู้หญิงรับผมเป็นเพื่อนนะขอโทษแทนแฟนด้วยนะคนที่บอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย คนนี้บอกว่าขอโทษแทนแฟนด้วยวะ แฟนเผลอแล้วเจอกัน <laughs> แฟนเผลอแล้วเจอกัน แรงบอลนะคุณผู้ชม สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ โสดมากครับ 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 คนที่เติม เหรอไม่นะ5555จีบได้เป้า แล้วจีบได้เป้าใช่ไหม หนีพี่ตันเอ้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี เมียกูเอา แฟนเธอเหรอ แฟนเธอเหรอ ไม่น่าใช่นะ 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 เออ ไม่นะเออนาน นานนาน ขี้โบย ขี้โบยเหมือนเราเลย เออ ขี้โบยขี้โบยนี่หว่า ขี้โบยนี่หว่า ขี้โบยนี่หว่า เออ เนี่ยสาวแอดผมแล้วเนี่ย ไปโบยไกลๆเออไล่เลยไปโบยไกลๆเออไอขี้โบยไอขี้โบยแต่งตัวหล่อๆพี่ สวัสดีค่ะ คุยกับสาวต่อ เมียกูเว้ยคนที่บอก <laughs> คนที่บอกเมียกูเว้ย เอาร้อนลนร้อนลนร้อนลนคนนี้โลกโลกโลก โลกโลก เธอชื่ออะไร อ้าวโดนแย่งพิมพ์โดนแย่งพิมพ์โดนแย่งพิมพ์ <laughs> โอเคจากคนนี้ไม่ได้มันไปหาคนนู้นแล้ววะดูนั้นนะ ชื่อเหมย เหมยอายุเท่าไหร่ สวัสดีครับแหมทีพูดเพราะนะพูดกับกูนี่มึงกูนะพูดกับสาวนี่ครับครับนะคนนี้บอก ชื่อเมย์อ่ะตกลงชื่ออะไรกันแน่เนี่ย อ่ะเมย์เหรอ เมย์อายุเท่าไหร่ <laughs> ไม่มีใครอยากคุยด้วยวาย เมย์อายุเท่าไหร่จีบได้เปล่าวะ <laughs> ได้ <laughs> เอ้ยคนนั้นนะสาวทิ้ง วาย วาย วายสาวทิ้ง วายสาวทิ้ง วาย วายสาวทิ้ง วิ่งวนมันมันวิ่งวนเราวิ่งวนมัน วายเรา เป็นที่อะไรสัตว์เหรอ ผมไม่เอาท่าหัวเราะมามีแต่ท่าไก่ไก่ละกัน ไก่ไก่ไปก่อนละกัน นี่เต้นไก่ไก่ไปก่อนเปิดก่อนได้เปรียบครับ 2-1 ดิโอ้โห 2-1 ใครสองใครหนึ่งถามก่อนใครสองใครหนึ่ง ไม่ใช่พวกมันลุมกูด่า เอาว่ะบอดเดือดซะแล้วว่ะคุณผู้ชมคนนั้นบอกโสด เอาว่ะ ดูเดือดเลือดพล่าน ดูเดือดเลือดพล่านไปแล้วครับคุณผู้ชมเอาสาวผมไปนู่นแล้วอะ ผมไม่จีบแล้วสาวหัวร้อนเดี๋ยวผมไปปั่นดีกว่าผมไม่จีบแล้วสาวอะผมไปปั่นดีกว่า ตามมา ได้ ได้ ได้สาวไม่ตามกูตามเอง สาวไม่ตามกูตามเอง ได้ ตาม เฮ้ยผมรู้แล้วผมไม่ตามมันละ เธอ หัวใจไปทีนึง ว่า จีบเธอได้เปล่า เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิจีบไม่เห็นแบบต่อหน้าต่อตาเลยปาดหน้าเค้กสองคนเลย ได้มั้งเอาเรียบร้อย แอดเลยไอ้นี่ไก่ผมก็แอดอ่ะ ช่วยด้วย เรียกร้องความสนใจด้วย เรียกร้องความสนใจด้วยเอาอ๋ออันนี้มันทำบั๊กเหรอคุณผู้ชมอันนี้มันทำบั๊กเหรอ เด็กร้องพี่ เป็นไรเพื่อน โอ้โห โอ้ my god เป็นอะไรเพื่อน โอ้โห โอ้โห เจ็บกว่าการโดนบอกเลิกก็การโดนบอกว่าเพื่อนนี่แหละ วายได้เป็นเพื่อน ได้เป็นแค่เพื่อนที่รักช่วยเขาด้วย วายได้เป็นแค่เพื่อเอ้า วาย เพื่อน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  เอาวะ เจ็บจนจุก ว่าไงเพื่อน กูบอกเลย ไอ้เพื่อน มาถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปกันที่รัก ไม่มีใครช่วยเลยช่วยตัวเองไปมึงอะ มาถ่ายรูปกันที่รัก มานี่มานี่มานี่ ที่รักมานี่มานี่มาถ่ายรูปกันนี่ นี่มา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 เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาถ่ายรูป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  มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาถ่ายรูป มาถ่ายกับธงเลยมาถ่ายกับธงเลย เจ็บนะคำนี้เจ็บนะ โดนดูดอ่ะมันยังเรียกร้องความสนใจว่ะเฮ้ยมาดิธงอยู่นี่ ไม่ อย่าไปสนใจมัน มันหลอกเธออยู่ แล้วมันตอบยังไงอ่ะเอ้าอะไรวะ เอาขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละเห็นธงขึ้นมาละเห็นธงปุ๊บขึ้นมาละ เห็นธงปุ๊บขึ้นมาละ เอาว่ะเอาว่ะ นอนไปแล้วฝันดีครับใครไปนอนฝันดีนะใครมีเรียนออนไลน์ฝันดีนะไก่ว่ะ เย็ดเคถึงจะไก่แต่ก็มีคนคบว่ะ โอ้โอ โอ้โอไม่ร้องนะโอ้โอไม่ร้องนะโอ้โอไม่ร้องนะ โอ้โอไม่ร้องนะ เอาดิ ขอยืมคำนี้หน่อยนะ ใครร้อง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ได้เฟซไหมยังไม่ได้ขอเฟซเลยฮะ ไก่อ่อนไม่ร้องไม่ร้องโอเอโอเอ โอเอโอเอนะโอเอนะ โอเอนะ โอเอนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเธอจะไปอยู่กับมันไม่ได้ เฮ้ยเธอจะไปอยู่กับมันไม่ได้ขอบคุณ10 ดวงครับผม ออกไปเขาดีกว่าออกไปเอาว่ะไล่กันซะแล้วว่ะเอาไล่กันซะแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นรถเราเปล่าเรามันรถแบบรถเท่นะรถหล่อเท่นะเธอ ขึ้นกับเราเปล่าวุ่นวุ่นเลยนะวุ่นวุ่นเลยนะ1-1ไหมเฮ้ยไปท้าผู้หญิง1-1ซะแล้วว่ะ โอเอโอเอโอเอ โอเอไม่ร้องไม่ร้องโอเอ เธอไล่ใครอ่ะ โอเอไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง เขาไล่เธออ่ะ เขาไล่เธออ่ะ ใครร้องครับเขาบอก มาอยู่กับเราดีกว่ากับเรา ดีกว่า มาอยู่กับเราดีกว่า แล้วพอไหมเดี๋ยวมันร้องไห้นะไม่เอานะ มา1-1ดิโอ้มา1-1ดิ จะร้องทำไมเพื่อน โอ้โห โอ้โห ไปขึ้น Diamond ให้ได้ก่อน ไปขึ้น Diamond ให้ได้ก่อนอะ คุณผู้ชม ไปขึ้น Diamond ให้ได้ก่อน ค่อยมาท้า1-1ค่อยมาท้า1-1ค่อยมา1-1เอา ค่อยมา1-1ขอบคุณนะที่มาดวงจากพัชราครับผม ป้าเดี๋ยวเราไปละเดี๋ยวเราไปละเราปั่นคนนี้มากพอแล้วเดี๋ยวขอร้องไห้เราไปละเดี๋ยวมีคนร้อง ปักธงไป แอคคาเคไป เอาให้ดูเอาให้ดู เอาให้ดู <laughs> ไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห เพื่อน เจ็บจนจุกคำเนี้ย ใครโดนบอกเลยว่าจุก จุกจุกจุก